หลายท่านอาจเคยมีความคิดที่ว่า ถ้าหากเรานั้น สามารถลอยสูงขึ้นไปจนพ้นเขต หรืออาณาบริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่าง ชั้นบรรยากาศโลก กับชั้นอวกาศเบื้องบน ตัวเรา จะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก และสามารถล่องลอยเฉกเช่นนักบินอวกาศ ที่เราเคยเห็นในคลิปวิดีโอต่างๆ แต่ในความเป็นจริง ไม่ว่าคุณจะลอยตัวอยู่ที่ระดับความสูงกี่พันกิโลเมตรเหนือพื้นโลกก็ตาม ถ้าหาก พลังวิเศษพลังสมมุติอะไรก็ตาม ที่พาตัวของคุณ ล่องลอยขึ้นมาจนถึงระดับความสูงในชั้นอวกาศหมดลง ตัวของคุณก็จะเริ่มตกกลับสู่พื้นโลกด้วยแรง gravitational force หรือแรงโน้มถ่วงของโลก ด้วยความเร็ว ลบ เก้าจุดแปดศูนย์เจ็ด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ไม่ต่างจากการกระโดดลงมาจากบนยอดตึกสูง